สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกันอีกแล้วเนาะกับคลิปของพวกเรา มาเบิ่งเด้อมื้อนี้พวกเราสิมาเฮ็ดอ่าเปรี้ยวหวานปลาเนาะตอนนี้กำลังซอยผักหอมเนาะนี่คือต้นหอม เอ้ยบ่แม่นต้นหอมเนาะมันจะเป็นผักเทียมแล้วก็ผักบัวแดงเนาะแล้วก็มักเล่นที่เกี่ยมพวกเราสิมาเฮ็ดเปรี้ยวหวานปลาทูเด้อมื้อนี้หรือว่าซูชิปลาทูเนาะหลังจากที่พวกเราเกี่ยมอ่านะเครื่องแล้วล่ะเนาะเรามาตั้งหม้อกระทะให้ร้อนดีแล้วก็มาเติมน้ำมันลงไปเพื่อเกี่ยวเกี่ยวเครื่องหอมเนาะท่านผู้ชมเราใส่ประมาณนี้ก่อนน้ำมันเนาะตอนนี้กระทะเราก็ร้อนดีแล้วนี่นี่ประมาณนี้เนาะแล้วเราจะมาใส่อ่าผักบัวแดงแล้วก็ผักเทียมที่สับไว้ลงไปเอามาผัดกับน้ำมันให้มีกลิ่นหอมก่อนนะท่านผู้ชมให้ผักบัวแล้วก็ผักเทียมเขามีกลิ่นหอมขึ้นมา ตอนนี้หอมแล้วเนาะเราผัดไปอีกแป๊บนึงผ่อนไฟหน่อยนึงเนาะไฟแห้งเกินไปเดี๋ยวมันจะอันนั้นโทษจะบ่หอมจะไหม้นี่ต่อมาเราก็มาใส่มักเล่นเนาะนี่แม่นมักเล่นเด้อใส่ลงไปเราใส่มักเล่นเนาะถ้ามีน้ำซอสใส่น้ำซอสก็ได้แต่ว่าอันนี้ใส่มักเล่นสดเลยมาผัดกับเครื่องหอมก่อนเนาะผัดให้หอมดีก่อนเนาะท่านผู้ชมหลังจากที่พวกเราผัดเครื่องหอมแล้วก็มักเล่นเนาะได้ความนิ่มประมาณนี้เนาะได้ประมาณนี้แล้วเรามาใส่น้ำมันหอยลงไปท่านผู้ชมนี่แม่น้ำมันหอยเขาใส่ลงไปเนาะเพื่อเพิ่มความนัวต่อมาเราจะมาใส่ซีอิ๊วแม็กกี้ลงไปเด้อกับแม็กกี้ลงไปอีกเนาะให้ได้ทั้งความนัวและทั้งความหอมเราต้องปรุงรสก่อนเนาะแล้วเราจึงค่อยจะนำปลาทูลงไปปลาทูทอดไว้เรียบร้อยเลยเนาะปลาทูที่เราเตรียมทอดไว้อันนี้จะแม่น้ำตาลเนาะใส่น้ำตาลลงไปเปรี้ยวหวานปลาทูต้องใส่น้ำตาลนะเพราะว่าให้มันมีอ่าส้มหวานมันคือแซ่บเนาะส้มหวานนัวเนาะส้มน้อยนึงนี่อันนี้กินหอมหลายเด้อท่านผู้ชมเอาปรุงรสได้ที่แล้วเราจะเอาปลาทูลงไปเนาะปลาทูทอดไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มาเบิ่งพวกเราผัดมาเนาะ ตอนนี้น้ำโอ้เป็นตาแซ่บหลายท่านผู้ชมเรามาเติมส่วนผสมก็คือผงซุปเห็ดหอมลงไปเนาะเพิ่มความนัว ลงไปประมาณนี้ครึ่งบวง แล้วเราจะมานำปลาทูลงไปเนาะ รสชาติเขา แซ่บเลยท่านผู้ชม ประมาณนี้เนาะนี่นี่แม่นปลาทูเนาะ สองโตใหญ่ๆเลยโอ้ยเป็นตาแซ่บ ใส่ลงไปเลย นี่เนาะ นี่แม่น เปรี้ยวหวานปลาทูหรือว่าซูชิปลาทูโอ้ย หอมเด่นเอา <laughs> เนาะ เราจะมาใส่ประมาณนี้เดี๋ยวเขาพลิกอีกได้ไหม อ่า ตอนจัดจานนี้สามารถใส่ต้นหอมป้อม อันน่ะ แต่งหน้าได้เนาะแซ่บคือกัน แต่ตอนนี้เขาบ่ใส่เพราะว่ามันจะเป็นหอมสุกเราต้องการให้มันเป็นหอมดิบเนาะเวลาจัดจานเราสามารถใส่ต้นหอมป้อม จัดจานได้เนาะ นี่ก็แม่นวิธีการ อ่าเปรี้ยวหวานปลาทู แบบง่ายๆ แล้วก็แซ่บๆเนาะท่านผู้ชม สาอ่าหลายคนสามารถเฮ็ดได้เนาะ ข้าพเจ้าซึ่งที่บ่เห็นก็ เฮ็ดกินเป็นประจำเนาะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าใดนับบ่ได้ว่าซั่นซะ มาถึงนี้เนาะคลิปของพวกเราก็ ถือว่าอ่าสำเร็จแล้วเนาะกับการเปรี้ยวหวานปลาทู เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวมื้อต่อไปถ้ามีเมนูอันใดแซ่บๆ พวกเราจะมาถ่ายแล้วก็เฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อฝากช่องในเจ้าทุกคน อ่านะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบใจหลาย ๆ เด้อ